สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแหวนแหวนหัวใจพองฟูไม่จัดงานวันเกิดแต่ของขวัญแน่นมากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ช่วงนี้ไม่สามารถจัดงานปาร์ตี้ใหญ่โตได้เช่นเดียวกับงานวันเกิดที่ห้ามรวมตัวกันล่าสุด ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติพิธีกรสาวชื่อดังมากความสามารถอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีเธอโพสต์ภาพของขวัญกองโตที่เพื่อนพี่น้องส่งมาให้เธอที่บ้านที่ถึงแม้ว่าตัวไม่มาแต่ของขวัญแต่ละชิ้นนั้นหรูทั้งนั้นโดยเธอเผยว่า Thank you so much for all these lovely birthday gifts ขอบพระคุณมากๆๆสำหรับของขวัญทุกชิ้นเค้กวันเกิดทุกก้อนและช่อดอกไม้ทุกช่อนะคะปีนี้โควิดอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลยได้แต่อยู่รับของเองทุกชิ้นได้ยินเสียงกดกริ่งประตูบ้านและหัวใจพองฟูขอบคุณที่ยังนึกถึงกันขอบคุณที่ไม่ลืมวันเกิดแหวนของขวัญทุกชิ้นมีความหมายกับแหวนมากๆๆๆขอบคุณที่ทำให้ Birthday Girl คนนี้มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะคะรัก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 ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ